สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึงก้องธรณีกับโอกาสการชิงแชมป์ของเขากันนะครับ สำหรับก้องธรณี ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่ฟอร์มดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ไปดูสถิติ 5 ไฟต์หลังสุดของเขากันนะครับ ชนะเจ้าเสือใหญ่ แพ้ซุปเปอร์เล็ก ชนะทาเกียคาริลอฟ ชนะนักรบแฟร์เท็กซ์และไฟต์ล่าสุดชนะน้องโอพลาดแพ้ซุปเปอร์เล็กไปแค่ไฟต์เดียวเองนะครับ แต่อย่างที่เราดูกันเพราะนั่นคือซุปเปอร์เล็ก แม้แต่ไฟต์ล่าสุดเองก็ยังมีดราม่านะครับ ระหว่างไฟกับน้องโอ เสียงนี่ก็แตกออกเป็น2ฝ่าย บางฝ่ายก็น้องโอชนะ บางฝ่ายก็ให้ก้องธรณีเป็นฝ่ายชนะ และเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์ทาง ONE ก็ได้จัดไฟต์ภาคที่ 2 ระหว่างก้องธรณีกับน้องโอ ในศึก ONE Fight Night 31 และแน่นอนวันนี้เราไม่ได้มาวิเคราะห์หรือพูดถึงไฟต์ระหว่างน้องโอกับก้องธรณีภาคที่ 2 แต่เราจะมาพูดถึงโอกาสของก้องธรณีที่จะมีโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์ มาดู ranking มวยไทยรุ่นฟลายเวทกันนะครับ แชมป์ตอนนี้ก็ว่าง หลังจากที่รถถังตกตาชั่งและเสียเข็มขัดไป อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นรถถังอยู่ อันดับ 2ซุปเปอร์เล็ก อันดับ 3 ก้องธรณี อันดับ 4 นักรบ และอันดับ 5 โยฮัน เอสตูปินาน โดยก่อนหน้านี้ก็มี 2 ไฟต์นี้นะครับที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเดนิสปะทะเอเลียส และก็นักรบปะทะก้องธรณี ซึ่งผมเองก็เห็นตามแฟนเพจต่างๆ หรือในคอมเมนต์เนี่ยก็วิเคราะห์กันว่าผู้ชนะระหว่าง 2 ไฟต์เนี่ยจะมาเจอกันเอง แล้วก็ไปชิงแชมป์ว่างกับรถถัง และผลออกมาก็เป็นเอเลียสมามูดี้เอาชนะน็อกเดนิสพูลิส และก็ก้องธรณีเอาชนะนักรบแฟร์เท็กซ์ซึ่งหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเอเลียสกับก้องนี่แหละต้องมาชกกันเพื่อไปชิงแชมป์ว่างกับรถถัง แต่ทุกอย่างก็ต้องจบลงไปแล้วครับ เพราะว่าเอเลียสมามูดี้ตรวจพบสารต้องห้ามทำให้โดนแบนเป็นเวลา 6 เดือน ซึ่ง ranking อันดับหนึ่งตอนนี้ก็จะมีรถถังแล้วครับ จะเป็นก้องธรณีปะทะรถถังเลยไหม ผมว่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เพราะว่าถ้าหากใครจำกันได้ หลังจบไฟต์ ONE 172 คุณชาตรีก็ออกมาพูดเองว่าไฟต์ต่อไปของรถถังคือแฮกเกอร์ตี้ภาคที่ 3 หรือจะเป็นอันดับ 2 อย่างซูเปอร์เล็ก แต่ซูเปอร์เล็กเองก็เพิ่งแพ้นาบิลมา แต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าซูเปอร์เล็กก็ยังมีเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอยู่ ถ้าซูเปอร์เล็กต้องการรักษาเข็มขัดเส้นนี้ ยังไงก็ต้องทำน้ำหนักลงมารุ่นฟลายเวทอยู่ดีครับ แต่คุณชาตรีเองก็บอกอีกว่าซูเปอร์เล็กกับนาบิลจะต้องมีภาค 3 แน่นอน อันดับ 4 นักรบก้องก็เพิ่งชนะมา อันดับ 5 โยฮัน เอสตูปินาน คนนี้ก็ฟอร์มดีนะครับ เพราะว่าชนะ 5 ไฟต์ติดเลย แต่ก็ยังมองว่ายังไม่ถึงขั้นจะเอามาชิงแชมป์ได้ หรือ ONE จะเอาตาม ranking ก็รถถังเจอซุปเปอร์เล็กภาคที่ 2 นี่แหละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก้องธรณีต้องมาเคลียร์กับน้องโอในภาคที่ 2 ให้จบก่อน ถ้าเกิดก้องธรณีเอาชนะได้โดยไร้ข้อกังขาไร้ดราม่าผมว่าก็สมควรแก่เวลาแล้วครับที่เขาควรจะได้รับโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์ และทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดก้องธรณีสามารถเอาชนะน้องโอได้แบบไร้ข้อกังขา เขาควรจะได้รับโอกาสขึ้นไปชิงแชมป์ได้หรือยัง และถ้าได้เขาควรจะได้ชิงแชมป์กับใคร ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ